ต้นประยงค์ ชื่อวิทยาศาสตร์ อาเคลีย โอโดราตา ชื่อวงศ์ เมเลียซีอี ลักษณะวิสัย ไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น ขนาดเล็ก สูง สองถึงสี่ เมตร ลำต้นแตกกิ่งมาก ผิวไม่เรียบ เปลือกสีเทา ใบประกอบแบบขนนก เรียงสลับใบรูปไข่ ปลายมน โคนแหลม ขอบใบเรียบ เป็นคลื่น ดอกออกเป็นช่อกระจักตามซอกใบและปลายกิ่ง ดอกสีเหลือง ผลตรง กลมรี ผิวเรียบมัน ผลอ่อนสีเหลืองอ่อน ผลสุกสีแดงเข้ม บริเวณที่พบสามารถพบได้บริเวณหน้าศูนย์พอเพียง มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต